น้องซินีก็อย่านอนอย่านอนดึกนะคะ น้องซินี เพิ่งจะหายเนาะเพิ่งจะหายจากไม่สบายนะคะ ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ อย่านอนดึกมากนะคะ ตอนนี้ก็สามทุ่มกว่าแล้วเนาะเดี๋ยวอีกอีกหกนาทีพี่ก็ลงไลฟ์แล้วนะคะ อีกหกนาที ยังอยู่ที่ทำงานครับกำลังนั่งเคลียร์งานอยู่ อยู่บ้านที่นครปฐมที่ทำงานครับ อยู่บ้านที่นครปฐมที่ทำงานครับ อ๋อ อยู่อยู่นครปฐมนะคะ ที่มีอะไรนะ ที่มีเจดีย์องค์ใหญ่เนาะ โอ้ยดีจังเลยค่ะ น้อง น้องแบงค์นะคะ อยู่จังหวัดนครปฐม นครปฐมนี่มีขนมอะไรอร่อยอร่อยไหมคะ ขึ้นชื่อ แมวนอนกินก็ส่งสติ๊กเกอร์นะคะ น้องเซนีค่ะ พี่มูนนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะคะ น้องเซนี พี่ก็เพิ่งจะดีขึ้นน่ะ เพิ่งจะดีขึ้นมาวันสองวันนะคะ อาการเวียนหัว เพิ่งจะดีขึ้นมา ขอบคุณค่ะ พี่สุดก็หัวใจกอดๆนางอ้ำก็ส่งดอกไม้นะคะ ขอบคุณค่ะ น้องแบงก์ก็ น้องแบงก์ก็บอกว่าน้องแบงก์บวชเจ็ดวันครับ แต่อยู่วัดรวมแล้วทั้งหมดสิบสี่ สิบห้า สิบสี่ สิบห้าวันครับ <laughs> สิบสี่ สิบห้าวันเนาะ อ๋อ บวชเจ็ดวันแล้วก็อยู่อีกเจ็ดวันเนาะ เป็นสิบสี่ สิบห้าวัน น้อง สวัสดีค่ะ น้องผัดไทย ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า จากน้องผัดไทยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ น้องผัดไทยก็สู้เลยนะคะ น้องผัดไทย <laughs> สู้ชีวิตหญิงแกร่งนะคะ หญิงแกร่ง ทั้งเรียนหนังสือ ทั้งทำงานบ้านนะคะ โอ้เยอะแยะ ไหนจะขายของอีกนะคะ ขยันมากๆเลย คุณศรีกรุงก็ส่งส่งส่งสติกเกอร์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ น้องแบงก์ก็พี่แมว พี่แมวนอนกิน น้องแบงค์สวัสดีครับ นางอ้ำก็ทักทาย พี่ผัดไทยสวัสดีค่ะ love love พี่สุดก็ทักทายคุณผัดไทยนะคะ พี่ซินีไม่สบายหรือไงครับ น้องแบงค์ขอให้หายไวๆครับนะคะ จากน้องแบงค์ น้องซินีก็ทักทายพี่ผัดไทยสวัสดีค่ะ คุณแนวก็ผัดไทยสวัสดีครับ คุณแนวส่งน้ำนะคะ ขอบคุณค่ะคุณแนว น้องซินีก็ไม่สบาย สามสี่ วันหายดีแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ จากน้องซินีนะคะช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะคะ เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ฝนตก บางทีก็ปรับตัวไม่ทันไข้ขึ้นนะคะ ไม่สบายสามสี่วันจากน้องซินีแมวนอนกินก็ส่งติ๊กเกอร์คุณยายน้องสวัสดีจ้าน้องแมวนอนกิน คุณยายน้องก็จอดกินข้าวจ้า คุณพรพิมลโอ้กินทำไมกินข้าวดึกจังเลยคุณยายน้อง คุณยายน้องกินข้าวรอบดึกแล้วคะเนี่ย <laughs> โอ้กินข้าวดึกมากเลยสามทุ่มกว่าแล้วนะคะ ค่ะกินข้าวให้อร่อยค่ะคุณยายน้อง กินเผื่อด้วยนะคะกินเผื่อด้วย ได้อะไรกินเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณศรีคงก็ส่งติ๊กเกอร์น้องแบงก์ก็พี่ผัดไทยน้องแบงค์สวัสดีครับพี่สดกอดกอดกอด น้องแบงก์ก็ทักทาย เอเอ่อ เอ จี เจ็ด น้องแบงค์สวัสดีครับ พี่ เอ จี เจ็ด นะคะจากน้องแบงค์พี่พรไพศาลก็กอดกอดน้องแมวน้อยก็กอดกอด พี่พรไพศาลน้องแบงค์สวัสดีครับ คุณภากรสวัสดีค่ะคุณภากร สวัสดีครับจากคุณภากรนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะคุณภากรเลิฟยี่สิบสาม น้องแมวน้อยก็ทักทายแมวนอนกินสวัสดีครับ น้องสินีทักทายพี่พรไพศาล สวัสดีค่ะจากน้องสินีนะคะ ปิดพัดลมเลยดีกว่า คุณยายน้องก็ทักทาย น้องแบงค์ทักทายคุณยายน้องอีคิวน้องแบงค์สวัสดีครับ น้องแมวน้อยก็ทักทายคุณยายอีคิว